มาต่อ อี พี สองแล้วนะคะ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา
เกมนายยังมูพอโอนไม่ได้อีกหรอ
เออเรารู้สึกผิด
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป กิฟเขาคงลืมพวกเราแล้วแหละ กิฟไม่กลับมาง่ายง่ายหรอก
พวกเราจะอยู่เคียงข้างนายนะ
ใช่ต่อ
ขอบคุณนะเดี๋ยวเราไปเล่นอีเวทก่อนนะ
พวกเราจอยตามเกมไหม
ฉันขอไม่นะ ปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไปก่อน
ตัดไปที่เกม
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เดี๋ยวเราช่วยเอง
ขอบคุณนะ ฮะ เดี๋ยวนะ นายชื่อเกมหรือเปล่า
ใช่กิฟจำเราได้หรอ
ทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ
ไปเล่นต่อกัน
เค โอ้ย
ออกกัน
อืม โอเค
กิฟคุยกับเราด้วย หรือว่าจะหายโกรธเราแล้ว ลองโทรหากิฟดีกว่า
อะไร
หายโกรธเราหรือยัง
ไม่ได้โกรธซะหน่อย
ดีแล้ว
แต่เราไม่รู้จักกันไม่ใช่หรอ ไม่ต้องโทรมาอีกนะ
ไม่เหมือนที่คิดเลย เข้าดิสดีกว่า ทุกคนเราขอเพิ่มแฟนเราในอนาคตเข้ามานะ
Game underscore sixteen y dot ed dot gift underscore fifteen y.
ฮะ เราเข้ามาได้ไง
กิฟเหรอ
ใช่เราเอง ใครเชิญเราเข้ามา
เราเอง
นายทำบ้าอะไร ของนายเนี่ย
ให้โอกาสเราหน่อยนะกิฟ
ครั้งสุดท้ายแล้วนะ
โอเค
ทุกคน เราไปนอนก่อนนะ นี่ก็ดึกแล้ว เราด้วย
อุ้ยเราเป็นกขคหรือเปล่า
ไม่นะ
งั้นเราไปก่อนนะ
กิฟ
อะไร
ยังไม่นอนหรอ
เออ
ดึกแล้วนะเธอควรนอนพักผ่อน
ทำไม
ก็เราเป็นห่วง เจอกันพรุ่งนี้นะ
เค เกมก็น่ารักดีนะ เป็นห่วงเราด้วย นี่ก็ดึกแล้วจริงๆ ไปนอนดีกว่า
วันถัดไป
ทุกคน ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยเลย
เป็นอะไรหรอ
ฉันอยู่บ้านคนเดียว
ทำไมอะ
ฉันได้ยินเสียงเปิดประตู หน้าบ้าน
เงียบโตก่อนนางเดี๋ยวมันได้ยิน
มัน มันมาแล้ว ไอ้ ช่วยด้วย
จะทำยังไงดี เราจะช่วยกิบยังไง
จะทำไง
เดี๋ยวเราไปช่วยกิฟเอง
ขอให้สองคนนั้นปลอดภัย เกมจะทำสำเร็จไหมเนี่ย
สองคนนั้นต้องรอด
ปล่อยฉัน ช่วยด้วย
ไม่ปล่อยโว้ย
เรามาช่วยแล้ว
อ้าย
ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไร
ดูไปดูมา นายก็หล่อเหมือนกันนะ หล่อไม่พอ นิสัยก็ดีด้วย โห สเปกเลยห้าร้อยห้าสิบห้า
จริงไหมเนี่ย
จริงดิ
งั้น
คบกันไหม
ไหม
ตกลง เฮ้ย
มาตั้งแต่ตอนไหน
มาตั้งแต่เริ่มขอคบกันแล้วจ้า ขออนุญาตกรีดนะ
ไปดีกว่า ไปดีกว่า
จบแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ